เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่หยุดสงกรานต์ไปเที่ยวหาคุณแม่มา แล้วหลังจากช่วงที่สงกรานต์เนี่ยเราจัดหนักไปเยอะเลยกับ อาหารที่ค่อนข้าง หนักๆ วันนี้ก็เลยอยากจะกินเมนูเบาๆครับ ก็คือ แกงจืดสาหร่ายใส่ นะครับ หมูบะช่อก็คือหมูสับ หมูที่ผมใช้ผมสับเองนะ ผมใช้หมูสามชั้นมาสับละเอียด แล้วก็ส่วนนี้เป็น เล้งนะครับ ซื้อเล้งมา สี่สิบ บาท กระดูกเล้งเอามาต้มน้ำซุปนะครับ มันก็จะมีสองส่วนระหว่างการทำน้ำซุปนะครับ แล้วก็การทำหมูบะช่อ ส่วนผักนี่ก็จะมีผมจะใช้ผักกาดขาว แครอท ส่วนมะเขือเทศเนี่ย ยังมีอยู่ในตู้ใช้หมด แล้วก็ มีต้นผักชีนะครับ ต้นหอม แล้วก็ต้นขึ้นช่าย แล้วก็ปรุงรสด้วย ซอสอเนกประสงค์นะครับ โอเค เราไปตั้งน้ำซุปกันดีกว่านะแล้วทีนี้เราก็เอากระดูกเล้งของเรานะครับ ตั้งใส่ในน้ำที่เราตั้งไฟไว้นะครับ ใส่ตั้งแต่น้ำค่อนข้างอุ่นๆเลยก็ได้นะครับ วันนี้เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ เพราะว่าอยากจะให้น้ำซุปใสๆ นะครับ เล้งก็ลวกแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมี น้ำดำๆอ่ะเรียกว่าฟองอ่ะ ทีนี้เราก็มาตักฟองออก ปูพื้นฐานด้วย ซุปก้อนหนึ่งก้อนจัดไป รากผักชีทุบ แล้วก็ แล้วก็กระเทียม ปรับแต่งพื้นฐานของความเค็มด้วยดอกเกลือประมาณช้อนชาหนึ่ง เสร็จนะครับก็เคี่ยวเข้าไปนะครับ พอมีฟองเดี๋ยวเราก็ตักฟอง ระหว่างที่รอเดี๋ยวเราไปทำหมูบะช่อกัน ระหว่างที่รอน้ำซุปของเราได้ที่เราก็มาทำหมูบะช่อกัน เริ่มต้นที่พริกไทยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา รากผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับรากผักชีสับ ส่วนนี้ก็คือส่วนที่ต้องโขลกกันนะครับ เป็นสามเกลอ แล้วก็กระเทียมไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ โขลกครับโขลก เอาละละเอียดได้ที่แล้วครับ ทีนี้เราก็มาเติมหมู วันนี้ผมจะใช้ประมาณ สามขีดนะครับ ผมใช้หมูสามชั้นมาสับละเอียดนะ
แล้วก็ปรุงรสครับ
ปรุงรสง่ายๆนะครับ ด้วย ซอสอเนกประสงค์ของเรานะครับ เพราะว่าในนี้มีทั้งความเค็มและความหวานอยู่แล้วนะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็นวดนวดให้เข้ากัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หมูบะช่อของเราง่ายๆ โอเค ไปดูน้ำซุปกันครับ เอาละทีนี้เราก็มาดูน้ำซุปกันนะครับ ว้าว เดือดปุดๆ โอเค เห็นไหมฮะ มันบางทีมันก็จะมีไขมันแล้วก็มีฟองแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับ ก็ช้อนมันออกไปนะครับ น้ำซุปของเราจะได้สีสวยๆ อือฮึ ชิมเบิ้ง อืม โอเค จะได้ปรุงถูกนะครับ ทีนี้ครับน้ำซุปค่อนข้างโอเคแล้ว แต่ว่ามันจะขาดความหอมกับความเค็ม เติมด้วยซอสอเนกประสงค์ของเรา สองช้อนโต๊ะพอ ปรุงรสแสนง่ายครับ ขวดเดียวเอาอยู่ แล้วก็ กระดูกเล้งของเราก็ เปื่อยได้ที่แล้วฮะ สี่สิบบาท ทีนี้ต่อไปก็คือการใส่ หมูบะช่อของเรา ตักออกจากในครกนี่แหละครับ เล็กใหญ่นี่ตามใจตามอำเภอใจได้เลยนะครับ ชิ้นขนาดไหนเนี่ย ใช้ช้อนไม่ถนัดอ่ะ <laughs> มันไม่กลมเท่าไหร่ มันไม่โดนใจ ใช้มือปั้นเลยครับ มือเนี่ยล้างสะอาดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ทำกับข้าวก็ต้องรักษาความสะอาดมือมาด้วย พอใส่หมูบะช่อเสร็จถ้าเกิดมีฟองก็อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งนะครับ ช้อนฟองออกนะครับ นี่ฮะ หอมฉุย แล้วทีนี้ก็เริ่มการใส่ผักแล้วนะครับ ผักที่ใช้ก็เป็นแครอท นะครับ มะเขือเทศยังอยู่หนึ่งลูกจัดไปเสียดายของ แล้วก็ตามด้วยผักกาดขาว ซดให้คล่องคลอเลย เมนูแสนประหยัด เอาล่ะทีนี้ก็ รอผักสุกครับ ผักสุกได้ที่แล้วเมนูแสนไวแต่ง่าย ทีนี้ก็ เติมสาหร่ายนะครับ สาหร่ายแห้งนะครับ ผมซื้อมาอยากกิน พอใส่สาหร่ายก็จะจะเสร็จนะแล้วครับผม อื้อหือกลิ่นหอมมาก เอาละ เสร็จแล้วครับกับสุดท้ายก็คือต้นขึ้นช่ายแล้วก็ ต้นหอม แกงแบบนี้ต้องใส่ขึ้นช่ายนะฮะ ใส่ผักชีก็ได้นะครับ ผักชีก็อร่อยหอม เสร็จเรียบร้อย ไปจัดจานกัน
ไปกินข้าวกัน
เอาละครับ นี่ครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อนเสร็จแล้วครับผม อื้อหือหอมฉุยฉุย แกงจืดของเรา หอมกระเทียมเจียวเจียวเองด้วยนะครับ กระเทียมเจียว เล้งเล้งเล้งอื้อหือ พริกไทยต้องสักนิดหนึ่งตอนกิน แต่ถ้าเกิดว่ามี เด็กๆทานด้วยก็ งดพริกไทยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเด็กๆไม่สามารถกินพริกไทยได้นะครับ โอ้โห สดๆ กินข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อ โอ้ สดชื่น แล้วก็ มี น้ำพริก น้ำพริกที่แม่ทำแล้วก็ตักใส่ถุงมาให้จากกำแพงเพชร <laughs> กลัวลูกจะหิว ตอนนี้นะครับต้องสารภาพว่าผมอะ ไปโดนแดดเผามา ทั้งหน้าทั้ง ลำตัวเนี่ย ลอกเป็นแผ่นเลย <laughs> แดด สี่สิบเอ็ด องศา โอ้โห โหดมาก นี่เวลากินต้องตักน้ำฉ่ำๆนะฮะ กินเหมือนกินกับข้าวต้มไปเลยอะ อืม กินของหนักๆมาเยอะมากเลย หมูเห็ดเป็ดไก่ผัดเผ็ดหนูนา พี่สะใภ้ทำให้กินโอ้โห อร่อยมาก จัดหนักเลย ทั้งเก๊กฮวยทั้ง <laughs> เก๊กฮวยสีอำพันเนาะ เอาละครับ อืม สดชื่น อืม ลงตัว แกงจืดเป็นเมนูที่ทำง่ายกินง่ายแล้วก็ อืมคล่องคลอซดง่าย อืม อืม เล้งเล้งเล้ง <coughs> ที่จริงเวลาทำแกงจืดอะผมชอบใช้กระดูกเล้งมาช่วยในการ เอ่อ ทำให้น้ำซุปเขาหวานนะ เหมือนทำน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำอะไรเงี้ยครับ เล้งช่วยได้ครับ แล้วก็ได้กินเนื้อเขาด้วย ผมตุ๋นนานๆหน่อยประมาณ เกือบห้าสิบนาทีนะ จนกว่าเขาจะเปื่อยได้ที่นะครับ อือหือ อืม เล้งแซ่บของเรา อืมอร่อย อืม กินกับน้ำพริกผัด อืม เข้ากันอย่างแรง อืมสดชื่น อืม หมูบะช่อ ลูกหนึ่งเต็มคำเลย ปากใหญ่ อร่อยฮะเมนูนี้ นี่แหละครับ เต้าหู้เนี่ยเวลาเราใส่ไปในแกงจืดเนี่ยครับ กลิ่นของเอ้ยไม่ใช่กลิ่นสลายบ้าละเต้าหู้ที่ไหนล่ะ สลายแบบนี้ที่เราใส่ไปเนี่ยครับเขาจะชูน้ำซุปให้มีกลิ่นหอมสลายด้วย มีคุณประโยชน์ดีนะครับ ถ้าหากว่าใครมีเวลาว่างก็จัดเมนูนี้บ้างนะครับ เด็กกินได้ไอเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ที่สำคัญแก้แห้งได้ด้วย <laughs> เอาละครับเดี๋ยวมันจะนานไปอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเมนูแบบนี้มันซดแล้วมันหยุดไม่ค่อยได้ต้องซดต่อเนื่องเลย วันนี้กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนแกงจืดสาหร่ายหมูบะช่อนะครับ ทำง่ายๆครับ จริงๆก็เป็นเมนูที่ผมถือว่าประหยัดนะ หม้อใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ใช้งบประมาณไม่เยอะ ร้อยกว่าบาทนิดๆยังไม่ถึงร้อยห้าสิบด้วย ผมก็มีความรู้สึกว่าอืม อร่อยดีและได้เยอะ ช่วงหลัง สงกรานต์นี้ก็จะเป็น ช่วงกระเป๋าแบนแฟนทิ้ง <laughs> ใช้ตังค์หมดแล้วช่วงสงกรานต์ งั้นเดี๋ยวเจอกันเมนูหน้านะครับ งั้นถ้ามีประโยชน์อย่าลืมนะฮะ ลองนำไปใช้ดู แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะฮะ ถ้ามีประโยชน์ Subscribe ได้ถ้าเกิดชอบสไตล์ผมนะครับ ชอบสไตล์ของนายแทน งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันเมนูหน้านะครับ สำหรับวันนี้นายแทนขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ